ในสายตาคนจำนวนมากการได้ยินข่าวว่าคุณหมอสองนายแพทย์นพรัตน์ รัตนวราซึ่งเป็นแพทย์ศัลยกรรมชื่อดังและเป็นคุณพ่อป้ายแดงพร้อมกับน้องออนสมฤทัยอินฟลูเอนเซอร์สาวคนดังได้รับข่าวดีสุดชื่นใจว่าได้คลอดลูกสาวออกมาแล้วนั้น ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจแต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือเรื่องราวและความพิเศษของโมเมนต์นี้ที่ซ่อนอยู่ภายในความยินดีนั้นเองและนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไม่ได้สนใจรายละเอียดที่สำคัญอย่างการเตรียมตัวและความรู้สึกของครอบครัวในวันสำคัญนี้ซึ่งไม่ใช่แค่ข่าวดีธรรมดาแต่ อังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักและความใส่ใจในทุกรายละเอียดของการสร้างครอบครัวใหม่ของพวกเขา ภาพแรกของการต้อนรับสมาชิกใหม่ที่แสนอบอุ่นนี้ถูกโพสต์โดยคุณหมอสองและน้องออนในช่วงเวลาที่ลูกสาวน้อยของพวกเขาได้คลอดออกมาอย่างปลอดภัยภายในคลิปจะเห็นโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกน่ารักและซาบซึ้งใจตั้งแต่เสียงหัวเราะของพ่อแม่ที่ดีใจสุดหัวใจจนถึงจังหวะที่คุณพ่อจุ๊บหน้าภรรยาและพูดคุยปลอบใจน้องเฟรยาน่าลูกสาวที่เพิ่งลืมตาดูโลกซึ่งภาพนี้เต็มไปด้วยความหวานและความอบอุ่นที่แสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่การคลอดธรรมดาแต่เป็นช่วงเวลาที่สร้างความทรงจำที่ล้ำค่าที่ยากจะลืมเลือน และในที่สุดเมื่อเสียงร้องทารกน้อยแสนสดใสร้องออกมาดังสนั่นก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเด็กหญิงเฟรยาน่าได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยและสมบูรณ์แบบการอยู่เคียงข้างในช่วงเวลานี้ของคุณหมอสองและน้องออนทำให้เรารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ความสุขลอยลมบนแต่เป็นภาพสะท้อนของความมุ่งมั่นและความรักที่แนบแน่นในทุกขั้นตอนของการเป็นครอบครัวการแสดงความยินดีจากแฟนๆและเหล่าคนบันเทิงก็ทยอยมาอย่างไม่ขาดสายย้ำเตือนให้เห็นว่านี่คือข่าวดีที่คนทั่วประเทศต่างร่วมส่งความสุขไปด้วยกัน สุดท้ายแต่ไม่ใช่น้อยไปกว่านี้คำถามที่น่าคิดและอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการถกเถียงคือคุณคิดว่าในยุคนี้การเตรียมตัวและแผนการเลี้ยงลูกสำคัญเพียงใดและอะไรคือสิ่งที่คุณมองว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับครอบครัวใหม่ ที่มีลูกน้อยเข้ามาเติมเต็มชีวิต ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลยว่าความรักและความใส่ใจในรายละเอียดจะช่วยสร้างเสริมความสุขให้ครอบครัวของคุณได้มากน้อยแค่ไหน